อีกหนึ่งกลุ่มที่เราไปคุยด้วยกับเขา แล้วก็มีโอกาสได้ไปถาม แต่ว่าครั้งนี้เป็นพี่ไกรสอนไปคุยคนเดียว
ใช
นะฮะส่งพี่ไกรสอนไปเมาส์มอยหน่อยกับซุ้มซอยตัน
่
ไม่ว่าจะเป็นทั้งโจแล้วก็ออฟไปฟังกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่กับสมาชิกซุ้มซอยตันสวัสดีครับ
ครับ ครับ
จริงๆต้องมีสามคนแต่วันนี้มาสองคนมีใครบ้างเอ่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โจธวัชชัย
ผมออฟสเตทฟัสครับ
ครับผมตอนนี้ได้ข่าวว่ากำลังเตรียมทำงานเพลงใหม่กันอยู่
ใช่แล้ว
ทิ้งเออห่างมาจากเรื่องการทำเพลงใหม่มานานหรือยังตอนนี้
ก็ต้นปีเลย
ตั้งแต่ต้นปีปล่อยเพลงล่าสุดคือตั้งแต่ต้นปี
ละล่าสุดต้นปีเราก็ทำเพลงใหม่ควบคู่มาด้วยเลย
อ๋อ อ๋อครับครับ
ใช่ใช่ครับ เดี๋ยว
เพลงใหม่จะเป็นแนวอะไรยังไง
แนวลูกทุ่งอินดี้โจ๊ะโจ๊ะ
ครับ
โจ๊ะโจ๊ะเลย ตอนนี้รอแค่ถ่าย เอ็ม วี
อ๋อแต่
เออ
ตัวเพลงเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว
เรียบร้อยหมดแล้วครับ
ร้องกันสามคนเลย
ใช่แล้ว
เป็นเพลงชื่อว่าอะไร
ชื่อว่าอะไรครับชื่อเพลง
ชื่อว่าบอกบ่มีผัวหัวไอ้คือแตก
ฟังแล้วมันเป็นเพลงเศร้าเหรอฮะเพลงนี้
มันเป็นเพลงตลกนะ
เพลงตลกครับ
มันมันไปจีบสาวว่าเขาไม่มีแฟน แต่เอ๊ะทำไมหัวผมแตกนะ แสดงว่าน่าจะมีอะไรมากระทบกระทั่งหัวก็คือเขามีแฟนมาโดนฟาดหัว
อ๋อ
<laughs> ไปจีบคนมีแฟนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วใครแต่งอะไรยังไงเพลงนี้
อ๋อเพลงนี้มีชื่อคนแต่งชื่อพี่วิวิลาวิไลวัน
อ๋อ
เอ อ
เราให้โจทย์เข้าไปหรือว่าเขาแต่งตาม character เรา
คือ คือไปฟังมาเขาเขาเขาเปิดขายใน
อ่า
TikTok ในเฟซ
อ๋อ
ไปเจอมาก็เลยเฮ้ยมันทำไมเข้ากับซุมซอยตันจังเลย
เออ
ก็เลยลอง
เราก็เลยซื้อมาซะมาทำแบบมันเข้า
เอามาใช่แล้วครับ
character เรานู่นนี่นั่น
เข้า character เลย
แล้วอีกแล้วเราจะได้ได้ดู เอ็ม วี ประมาณเมื่อไหร่
คือจริงๆแล้วเราอยากปล่อยปีใหม่เลย
อ๋อ
คือแบบว่าอยากเพราะว่ามันเป็นเพลงโจ๊ะอยากให้มันแบบเข้ากับเทศกาล
เออเออ ไม่เธอต้องปล่อยก่อนปีใหม่
อ๋อก่อนปีใหม่เนาะพี่เนาะ
เออเพราะว่ามันเพราะว่าเพราะว่ามันจะได้เขาเขารู้จักก่อนแล้วเดี๋ยวปีใหม่มันจะไปโจ๊ะโจ๊ะตอนนั้นพอดีเธอต้องปล่อยสักประมาณตุลาพฤศจิกา
อ่า อ่าไหลลื่นไปสักหน่อย อ๋อนี่พอดีอ่ะงั้นเอาเอาตามนี้เลยงั้นเอาตามนี้เลย
คนจะได้รู้จักเสร็จแล้วซึมซึมซึมไปแล้วแต่ปีใหม่เขาก็อ่าเอาไปสนุกสนานกันใช่ไหม
อ่านี่นะครับเป็นเพลงสนุกสนานอยากปล่อยในช่วงเทศกาลเลยอ่าอะไรเงี้ยครับ
เออ ครับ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 แล้วตอนนี้นอกเหนือจากว่าเอ่อทำเพลงทำอะไรแล้วนู่นนี่นั่นเรามีกิจการอะไรพิเศษสำหรับตัวเราบ้างไหม
นอกจากซุมซอยตันจริงๆมีหกคน
อ่า
ในการเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วพวกเราทำ YouTube ทำเพจทำ TikTok
อ่า
รับรีวิวสินค้าต่างๆโฆษณาอ่าแล้วแต่ส่วนทำเพลงนี่เป็นสามคนอ่าศิลปินสามคนแต่อินฟลูเอนเซอร์มีหกคน
อ๋อครับ อ๋อ อ่า ครับ
อ่าก็คือเราอีกหนึ่งช่องทางคือเราไปทำ YouTube เกี่ยวกับการเที่ยวแก๊งเพื่อนกันการเที่ยวแล้วก็ทำคอนเทนต์ลง
อ่า
TikTok อ่า
อ่าแล้วติดตามได้อะไรที่ไหนยังไงบ้าง
ที่คำว่าพิมพ์เลยซุมซอยตันทุกๆแพลตฟอร์ม
ทุกคน อ๋อ
ไอ จี TikTok Facebook YouTube ซุมซอยตัน
เอาให้ฝากกันหน่อยฝากเอาเพลงเพลงต่อไปที่เราจะออกก่อนเทศกาลปีใหม่เนี่ย
เอาสักหน่อยเนาะ
อ่า
อ่า
อ่าลองลองให้ฟังสักนิดเป็นน้ำจิ้ม
เอาลองสักหน่อยว่า
บอกไม่ผัว
บอกไม่ผัวบอกบอกมีผัวแล้วหัวอายคือแต่เกือบแม่นได้กินซีรีแลกย้อนว่าแขกมาได้รับเชิญบอกบอกมีผัวแล้วหัวอายคือเลินลักมีแฟนหาลอเซินเกือบแม่นได้หยอดน้ำเขา
อ่ ฝากเลยฝากเลยฝากเลย
ฝากด้วยนะครับ เพลงบอกบ่มีผัวหัวไอ้คือแตกของซุมซอยตัน
ครับผม
เร็วๆนี้แน่นอนทาง YouTube ซุมซอยตันมิวสิกครับผม
โอเควันนี้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ทำท่าเป่าหูหน่อยเป่าห
โอเค มานะ
ูหนึ่งสองสามเป่า
เป่า
นี่แหละพี่ไกร
น้องๆซุ้มซอยตันนะฮะสนุกสนานน่ารักมาก
แต่ว่าฉันชอบนะฉันชอบเธอไปพูดคุยดีนะ
ทำไม
มันมีความบันเทิงดีเออ
ยังไงต้องการอะไร
เอาชื่นชม
<laughs> อยู่อยู่เฉยๆ
ชื่นชมไม่ได้เหรอ
อยู่เฉยๆก็มาอวยคืออะไร
โอ้ยจริงๆเอาเอาดิไหมนี่นี่นี่
เอาถ้าเอา
นี่คุณเคนเขาไปถ่ายให้เราเนี่ยคุณเคนเนี่ย
คุณเคนไปอดเอ่ออดข้าวอดน้ำนะฮะอดข้าวอดน้ำเพื่อที่จะไปถ่ายกับพวกเรา
เออ จริงต้องกราบขอบพระคุณเขาเลยนะนี่
ต้องกราบแทบเท้าเลยวันนั้นเขาแบบ ยอมยอมรับใจเขาจริงๆข้าวปลาไม่กินไม่อะไร
ยอมรับหัวจิตหัวใจ บอกว่าให้กินข้าวก็บอกว่าไม่เป็นไรพี่ขอให้เสร็จให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปกินอะไรอย่างเงี้ย
เอาข้าวมาให้กินก็อ้าวใครฉกไปแล้วก็ไม่รู้
ไม่รู้แต่ว่าวันนั้นให้วันนั้นให้ค่ารถไปอยู่ร้อยหนึ่งได้มาอะไรมาอยู่ประมาณนึงก็ได้ให้ค่ารถกลับบ้านอะไรอย่างงี้นะฮะเออ